ชาวราศีมีนนะฮะดาวมฤตยูนะครับจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งการเงินนะครับจะมีจังหวะของการได้หรือเสียเงินมหาศาลนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่1ธันวาถึงวันที่8มีนาประมาณ4เดือนนะครับจากนี้ไปนะ1ธันวาใกล้มาแล้วนะครับแล้วก็ไปจนถึง8มีนา2566นะฮะซึ่งดาวมฤตยูนะครับเขาจะย้ายจากราศีพฤษภมาทับอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นตำแหน่งของการเงินของคนราศีมีนนะฮะดังนั้นคนราศีมีนนะครับก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับมันมีนัยยะอยู่2อย่างนะครับที่บอกว่าสามารถที่จะมีมากมายหรือว่า เรียกว่าจนมหาศาลก็ได้นะครับก็เรียกว่ามันมี2แบบนะครับที่จะเกิดขึ้นนะอย่างไรนะครับเรามาฟังเพื่อที่เราจะปิดรอยรั่วนะฮะให้มันเหลือแต่มีอย่างเดียวนะครับ มฤตยูเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของการเงินของใครนะฮะ รายจ่ายจะหนักหน่วงกระจุยกระจายเลยนะครับ และช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขาอยู่ในราศีพฤษภนะครับซึ่งเป็นดาวดวงการเงินของคนราศีเมษฉะนั้นคนราศีเมษเขาเจอประสบเรื่องของเงินทองมาหลายเดือนนะครับบางเดือนนะฮะแห้งเหี่ยวนะครับบางเดือนอยู่ดีเงินก็ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันขึ้นสุดลงสุดมันจะไม่มีกลางๆครับทีนี้ครับ4เดือนจากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันที่1ธันวานะฮะ คนราศีมีนมีโอกาสที่จะมีคนมาชักชวนนะครับลงทุนนะครับผมจะบอกว่าคุณจะเจออะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองจากนี้ไปบ้างแล้วก็ต้องระวังอะไรจากนี้ไปบ้างเราก็จะได้เหลือเงินเหลือทองให้มากกว่าที่เราจะไม่ได้ดูดวงนะฮะอย่างแรกครับจะมีคนชักชวนเรื่องของการ ลงทุนนะครับ ซึ่ง มฤตยูเนี่ยมันแสบอย่างคือถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความโลภนะฮะหรืออย่างหนึ่งนะครับตอนนี้มีดาวราหูก็อยู่ในตำแหน่งของการเงินด้วยมันยิ่งสร้างภาพลวงให้กับเราในช่วงอย่างนี้ด้วยนะครับยิ่งชัดเจนเลย ราหูมันสร้างภาพลวงมฤตยูมันมาเจาะกระเป๋าเงินเรานะครับมันก็เลยกลายเป็นเงินรั่วโดยที่ไม่รู้ตัวแปลว่าถ้าเราลงทุนอะไรในช่วงนี้ถ้ามีความโลภก็คือมันอยากนะไม่มีใครที่เขาลงทุนแล้วไม่อยากได้มันไม่มีหรอกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญในสิ่งนั้น แล้วเราไปลงทุนนะฮะ ขนาดเชี่ยวชาญยังน่ากลัวเลย แต่ถ้าไม่เชี่ยวชาญแล้วตามเข้าไปนะครับฝากเงินโอเคเขาลงกันเราลงบ้างอันตรายนะครับถ้าคุณไม่ถนัดไม่เชี่ยวชาญเบรกเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงจะมีคนมาชวนคุณลงทุนได้นะครับในช่วงวันเก่านี้2นะครับคนกู้ยืมนะฮะบางคน ทำอาชีพปล่อยกู้นะก็ยังมีนะฮะช่วงเวลาอย่างกล่าวนี้ระวังนะครับคุณจะเจอประเภทแบบ มาแล้วเบี้ยวนะครับหาวิธีที่จะ ไม่มีเงินคืนนะฮะยังไงก็ได้นะครับคุณจะเจอคนเหล่านี้บ่อยหน่อยนะครับ คุณก็จะมีมาตรการอะไรของคุณเองนะฮะก็บอกให้ฟังไว้ก่อนหรือถ้ากู้ยืมโดยทั่วไปนะครับ บางทีเราก็ไม่มีแต่มาแบบ มันน่าช่วยหรือน่าสงสาร คุณก็ต้องพิจารณาเอานะครับ ว่าถ้าเมื่อไหร่เงินออกไปแล้วเนี่ยโอกาสได้คืนน้อยหรือได้คืนก็คืนไม่ครบนะครับเผลอๆไม่ครบเนี่ยก็ไม่ถึงครึ่งด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับคุณจะได้รู้นะ1 ธันวาถึง8 มีนานะครับ ประการต่อมาครับ ใครที่แบบค้าขาย มันเป็นช่วงที่ถ้าดาวราหูอยู่ในตำแหน่งการเงินเนี่ยมันสามารถใช้ดาวราหูให้เกิดประโยชน์ได้นะครับราหูไม่ใช่ว่ามาอยู่ในตำแหน่งการเงินเรามันจะมาเกาะกินหรือว่าราหูค้นทรัพย์เอาเงินเราไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ให้เรายืนมองมันเอาเงินออกจากเงินในบัญชีเราอย่างเดียวไม่ได้ครับคุณต้องใช้งานเขานะฮะก็แปลว่าถ้าสมมติคุณค้าขายนะครับราหูมันคล้ายกับการทำการตลาดแบบจูงใจที่สุดนะฮะไม่ใช่จูงใจแบบธรรมดานะครับจูงใจแบบ ธรรมดายกตัวอย่างสมมติคุณค้าขายนะฮะนี่ช่วงนี้นะครับดาวมฤตยูเข้า ถ้าซื้อของฮะลด 1% นะฮะโอ้โหฟังแล้วเป็นไงจูงใจไม่น่าสนใจถูกไหมฮะลดไปเลย 30% ลดไปเลย 20% นะฮะแต่ว่าต้องดูกำไรด้วยนะฮะคือเราอาจจะเน้นเรื่องของจำนวนคนมาซื้อแทนเน้นเรื่องของการขายต่อหน่วยแล้วกำไรเยอะนะครับมันเป็นการได้ลูกค้าต่อเนื่องในอนาคตด้วยคนที่มาซื้อเพราะว่าร้านเราราคาถูกแล้วเราก็ได้กำไรด้วยบอกปากบอกต่อๆกันคนเข้ามาเยอะนะครับแล้วครั้งหน้าเราอาจจะเล่นราคาต่อก็ได้หรือว่าจะเล่นแบบไหนก็ได้เพราะว่ามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นมาแล้วนี่คือลักษณะของการจูงใจแบบถึงใจนะฮะนี่ลองนำไปใช้ดูนะราหูต้องใช้งานเขาด้วยการหาแรงจูงใจแบบถึงใจนะฮะประการต่อมาครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ถ้าใครที่จะ ก็เรียกว่า หาเงินนะครับหรือว่าจะทำการค้าหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เป็นรายรับนะฮะมันมีรอยรั่วแปลว่ามีโอกาสที่จะทำงานฟรี บางคนแบบถูกใช้ หรือว่ามีคนมาทาบทามนะ ไปช่วยพี่หน่อยนะทำงานจ็อบเดียวนะครับ สักครึ่งเดือนเดือนนึงนะฮะ เงินเท่านี้นะครับมีงบเท่านี้ สุดท้ายทำเสร็จแล้วไม่ได้ฮะได้ครึ่งนึงยังไม่ได้เลยหรือว่าบางทีอาจจะได้มามัดจำนะฮะแล้วสุดท้ายพี่ก็หายไปไหนก็ไม่รู้รู้ไหมพี่ก็โอ้เงินบริษัทเขาไม่ได้ให้มาโอ้เดี๋ยวต้องตามเดี๋ยวตามให้ก็ว่าอันนี้คือแบบนี่แหละมันไม่ได้ตังค์นะฮะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพิจารณาหาคนที่เครดิตดีๆคุณจะทำการค้าในช่วงที่ดาวมฤตยูเข้ามาเนี่ยครับคุณต้องทำกับคนที่เครดิตดีๆครับคุณอาจจะมีแบบอึดอัดหน่อยในระเบียบกฎเกณฑ์อะไรของเขานะฮะแต่เงินมันชัวร์ มันเอาเงินชัวร์ก่อนนะครับไม่เอาแบบทำงานสบายๆแต่ว่าได้เงินบ้างก็โอเคอันนี้ไม่ได้ครับ กับใครที่เครดิตไม่ดีคุณไปทำช่วงนี้โดนเลยนะฮะ เช่นกัน ใครที่มีคู่ค้าคู่เจรจาหรือหุ้นส่วนนะครับ ช่วงนี้คุณก็ต้องคอยตรวจเช็คเขาหน่อยนะครับ บัญชีเป็นยังไง การทำงานของเขาเป็นยังไงโปร่งใสไหมนะครับมันคือมีโอกาสที่ถูกคนใกล้ตัวเอาเปรียบหรือคดโกงนะฮะ แปลว่าถ้าใครที่ บางคนอาจจะมีลูกน้องมีเลขามีแผนกบัญชี เนี่ยช่วงนี้เหมาะแล้วนะครับกับการไปตรวจสอบไปดูซินะฮะหาวิธีที่จะ เช็คยังไงก็ได้นะครับว่า มีอะไรที่ซิกแซกมีนอกวินัยอะไรกับบัญชีตัวเลขภาษีอะไรของเราหรือเปล่านะครับโอกาสที่จะพลาดมีหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้คดโกงเดี๋ยวเขาอาจจะพลาดด้วยตัวเองก็ได้เราก็ได้ไปช่วย ให้ไม่มีรอยรั่วเห็นไหมฮะมันเกิดเหตุหลายเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะฮะถ้าเราป้องกันได้เนี่ยเงินคุณเหลือเยอะเลยนะฮะแถมถ้ามีการลงทุนในสิ่งที่คุณถนัดนะครับเงินเหลือเยอะนะฮะ ถึงบอกว่ามฤตยูถ้าใครที่มองว่ามฤตยูมีแต่ความเลวร้ายมันไม่เลวร้ายอย่างเดียว เหรียญมีสองหน้ากลางวันกลางคืนก็ยังมีสองภาคเพราะฉะนั้นดาวมันอยู่มานะครับมันก็ต้องมีในมุมของบวกและมุมของลบนะครับแล้วมันมาคู่ๆกันมุมด้านลบก็คือถูกหลอกถูกโกงคนกลั่นแกล้งรังแกเอาเปรียบนะฮะหรือว่าพลาดเองนะครับหรือว่ามีความโลภในช่วงนั้นพอดีนะครับหรือว่าให้ใครกู้ยืมหรือก็คือมันมีรอยรั่วเพียบเลย แล้วถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราป้องกันไว้ล่วงหน้าเงินก็ไม่หาย แถมนะครับด้านดีนะครับ โอกาสที่คุณจะทำกำไรในขณะที่คุณ ถนัดในสิ่งนั้นนะครับโอกาสได้กำไรสูงนะฮะ รวมถึงมันเป็นช่วงที่มันจะมีเหตุปัจจัยนะครับ ให้ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรในช่วงเวลาดังกล่าวนี้หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับในช่วง4เดือนอย่างนี้ทีหน่อยนะครับเราต้องหาคนไว้ใจหา เขาเรียกว่าบริษัทชัวร์ๆนะครับหรืออะไรก็ตามที่มีเครดิตและความมั่นคงเราต้องทำคู่กับคนลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงการตรวจเช็คตัวเลขบัญชี หรือว่าใครที่ดูแลเรื่องของเงินทองของเราปกติเราก็ไว้ใจ คราวนี้เรายังไว้ใจอยู่แต่ว่าเราช่วยเขาตรวจสอบอีกแรงเผื่อมีอะไรพลาดเขาก็จะได้ไม่ต้องแบบเดือดร้อนแล้วเขาก็จะได้ไม่ต้องแบบมากลัวมีปัญหากับเรานะครับเนี่ยคือสิ่งที่จะทำได้แล้วเงินจะเหลือนะฮะ นี่แหละนำไปใช้นะบางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงรวยช่วงนี้ก็มีนะฮะแต่ไม่ได้ให้ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะของดาวจังหวะของดวงมันก็มีโอกาสในเรื่องแบบนี้เหมือนกันและดาวมฤตยูมันมาแบบฟลุกๆนะครับมันแบบเก็งกำไรตีความฝันนะครับตัวเลขนี้ขูดเจออะไรที่มันเป็นตัวเลขชัดเจนเนี่ยมันไม่ค่อยได้ มันมาจากยกตัวอย่างนี้นึกออกไหมฮะมีถ้าเราเคยเห็นนะครับ เหลืออยู่ใบเดียวนะฮะเหมือนกับใครมาขายนะครับลอตเตอรี่นะฮะเหลือใบเดียวนะครับแล้วก็เขาก็ดูป่วยไม่สบายดูเขาแบบน่าสงสารเนาะ ช่วยเพราะว่าสงสารช่วยเพราะว่ามีน้ำใจ ช่วยซื้อเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะเกิดประโยชน์หรือมีความสุขในการที่เราซื้อของเขา เนี่ยจังหวะแบบนี้อารมณ์เนี้ย โอกาสที่จะได้รางวัลมีนะฮะแต่ถ้าซื้อเพราะว่าเรา เก็งกำไรทุกอย่างนะครับแล้วก็เห็นมาเด็ดๆตัวเลขดีวิเคราะห์แล้วไอ้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้นะครับนี่มันเป็นลักษณะนี้ของการที่ดาวมฤตยูเข้านะครับตำแหน่งของการเงินของคนราศีมีนจากนี้ไป4 เดือนครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ปรับประยุกต์กับชีวิตของเรานะฮะโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ